Good morning วันนี้ตื่นเช้า ตอนนี้แหละค่ะตีห้าสามนาทีนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ กำลังงัวเงียอยู่ มุมนี้ มุม ร่อง ล่องเรือหารัก ล่องเรือหาปลาหาหอย นะคะ มาดื่มโอวัลตินวันนี้เพิ่มพลังด้วยโอวัลตินร้อนๆสักแก้วไหม ดื่มไปแล้วสักแก้วไหมคะนี่โอวัลตินแก้วใหญ่ๆ เพิ่มพลังงานนะคะ มุมเมามอยหอยสังของวิวีก็จะมีหอยเล็กหอยใหญ่ หอยสวยไหมมีปูด้วย ปูเนี่ย ปูใส่ที่ใส่ต่างหูวิวีนั่น <laughs> ปู มีปูมีปลามีหอยนะคะ สัตว์สวยงาม ใช่ แต่ละชีวิตก็มีความหมายนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งใคร วันนี้เป็นวันศุกร์ ขอให้มีความสุขนะคะเพื่อนๆอวยพรวันนี้วันที่หนึ่งมีนาใช่ไหม ใครเนาะจะโชคดี ไม่ได้ซื้อหรอกอยู่นี่ไม่รู้จะไปซื้อ วันนี้ เป็นวัน ใครขอให้คนมีคนที่ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้โชคดีมีชัยนะคะ แต่วันนี้ความสุข วันนี้วันศุกร์ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันวิวิตื่นขึ้นมาความสุขของวิวิก็จะอยู่ ดีใจเมื่อวานเนี่ย ต่อไปก็ขายบ้านได้แล้วค่ะ ต่อไปก็ขั้นตอนที่สองก็จะทำเนาะเก็บข้าวเก็บของทำเรื่องราวเดินเรื่อง ย้ายข้ามประเทศ อุ้ยทำไมเรือกับปลาสวยงาม อันนี้ปลาฝีมือของวิวีนะทำจากกระดาษมารีไซเคิล เอากระดาษไปต้ม มาอยู่เมืองนอกสมัยก่อนวิก็ไปเรียนนี่แหละ เรียนทำซองจดหมายเรียนทำกระดาษเรียนทำไม้เนาะมาอยู่เมืองนอกก็ดีเราได้มีอาชีพติดตัวใช่ไหมคะ เพราะว่า อย่างเช่น ชีวิตของหอยเขาก็จะหากินตามธรรมชาติ ชีวิตของปูก็อยู่แบบธรรมชาตินะคะ ชีวิตของปลาก็อยู่กับธรรมชาติที่สวยงามใช่ไหม ฉะนั้นบางคนอย่าฝืนนะคะ อย่าฝืนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็อย่าฝืนชีวิตนะคะ ชีวิต มันต้องตามจังหวะชีวิต ชีวิตเราต้องลิขิตเอง เป็นไปกับตาม จังหวะ ของเราใช่ไหม ก็เหมือนวิวีใครจะมาคิดว่าเอาเนาะ เราอยู่บ้านเรา เจอแต่ ทุ่งนาเจอแต่ข้าวตอนนี้ก็ ชีวิตตามจังหวะชีวิตชีวิต ใครจะไปคิดว่าเราจะได้มาอยู่ เมืองนอกเมืองนาใช่ไหม มาอยู่เมืองนอกก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ถ้าไม่มีใคร การันตี ถ้าไม่มีใครการันตีเราเราก็มาไม่ได้ใช่ไหม ชีวิตทุกชีวิต ต้องดิ้นรนกันไปนะคะ ความสุข ขอให้ทุกคนเดิน อย่าไปบังเบียด คนอื่นค่ะ ชีวิตเราลิขิตได้เราสร้างความสุขให้เราได้วีวีไปดู ต้นไม้ความสุขก็จะดูแลบ้านเห็นไหม เอามาต้นเล็กๆ ปลูกเองเอ้า เลี้ยงต้นไม้ด้วยอะไรวีวีทำไมสวยจังวะสัน บ่มีปุ๋ยอุ้ยขึ้นงอกขึ้นอีกแล้ว ใครจะเอา เอาไปไม่ได้สวยมากอันนี้ ถ้าไปซื้อที่ร้านต้นไม้ทุกชนิดแพงมากที่ เลี้ยงด้วยไข่กับนม ไม่ใช่นมไข่เปลือกไข่กับนมสด ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ นี่แหละคือความสุขที่แท้จริงของวีวี จับได้ใจความตรงไหนแลกเปลี่ยน ไอเดียดีๆก็เอาไปทำนะคะเพื่อน เราแลกเปลี่ยนกัน ความสุขของเราเราก็ทำเอง สัตว์ปีก สัตว์ปีกก็สวยงามเห็นไหม อันนี้ก็สวยงามใช่ไหม ผีเสื้อสวยงาม เอามาเพ้นใส่หมอน ทุกชีวิตมีความหมาย มาดื่มโอวัลตินร้อนๆกับวิวีนะคะ ก่อนที่จะไป ทำอย่างอื่นตอนนี้ก็จะเตรียมเก็บข้าวเก็บของ ใครอยากได้ก็มาเอาเด้อ เก็บ เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลา แล้วนะ บ้านเรา ลาสวิตเซอร์แลนด์กลับสู่ขอนแก่นแล้วเด้อ ก็รู้สึก <laughs> ตกใจแต่ก็มีความสุขกับบ้านเรา รักรออยู่นั่นแหละเนาะ ของสิ่งไหนจะเก็บของตอนนี้ใช้ถุง สิ่งไหนเอาไปได้ก็เอาไป สิ่งไหนเอาไปไม่ได้ก็ไม่เอานะคะ ฝากเพื่อนๆใครบางต้นไม้มันราคาแพงใครอยากได้ก็มา เอาไปต่อไป แต่ก็วิวีก็ยังอยู่ได้อยู่ก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะเลี้ยงส่ง เพราะว่า เลี้ยงส่ง ญาติ ญาติฝรั่งญาติของ ค่อยจะเก็บ ของออกให้หมด พอเราย้ายเสร็จแล้วก็ เตรียมกระเป๋า นะคะ ย้ายเสร็จแล้วก็เตรียมตัว แต่ก็ยังเหลือเวลาอีก นู่นแหละ ก็จะทำเรื่อง แต่บ้านขายขั้นตอนแรกนี่บ้านขายได้แล้วดีใจ ขั้นตอนต่อไปก็ทำเอกสารทำเก็บข้าวเก็บของสิ่งไหนขายได้ขายรถขาย สิ่งไหนขายได้ก็ขายออกไป สิ่งไหนเอาไปได้ก็เอาไปค่ะ นะคะ ชีวิตปลาก็สวยงาม ปูก็สวยงามหอย หอยเล็กก็มี หอยใหญ่ก็มี หอย นี่หอยสังสวยไหมหอยเล็กๆ หอยสังสวยนะนี่ อันนี้หอย หอยใหญ่ หอยอันนี้ บ้านวิวีมีหอยเยอะ <laughs> หอยจัดสวยงามมาสันใช่ค่ะ หอยเล็กหอยใหญ่ นะคะ ชีวิตเราต้องลิขิตตัวเราเอง ไปแล้วเพื่อนๆ ดื่มก่อนเดี๋ยวโอวัลตินวิวีจะเย็นแล้วนี่ ดื่มเพิ่มพลังด้วยโอวัลตินร้อนๆ